ฟังแล้วอย่าตกกระใจนะ คือว่าฉันน่ะกำลังจะทำหนังแอนิเมชันน่ะ
อ๋อ
แอนิเมชันน่ะ
แอนิเมชันที่ว่าก็คือแอนิเมชันที่เห็นในทีวีนั่นเหรอ
ก็ใช่แล้วล่ะ ตามนั้นแหละ
ยอดไปเลยนะ
รูปวาดมันจะเคลื่อนไหวได้จริงเหรอ
<laughs> ถ้าเคลื่อนไหวไม่ได้ก็ไม่เรียกว่าแอนิเมชันนะสิ ก็คิดว่านะ ระหว่างนั้นก็จะหาตลาดตามทีวีอะไรพวกนี้ไปด้วยอ่ะ
จริงเหรอ
แต่ว่านะ งานทำแอนิเมชันเนี่ยเป็นงานที่ลำบากมากเลย
นั่นสินะ
ดูท่าจะยากอะเนอะ
อืมอืม
แล้วก็เลยมีเรื่องจะปรึกษาพวกนายด้วย เรื่องเงินทุนนะฉันมีเหลือเฟืออยู่แล้วนะ แต่ว่ามีคนช่วยทำไม่พอนะสิ ก็เลยอยากให้พวกนายมาช่วยด้วยได้ปะ
น่าสนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย
ฉันขอทำได้คนนะ
ฉันด้วยฉันด้วยนะ
อ้าไม่ได้ไม่ได้โนบิตะนายทำไม่ได้หรอก
เอ้ย
นายวาดรูปก็ไม่เก่ง
ใช่เลยใช่เลยมันใช่เลย
เนอะ
อะไรกันถ้าจะปฏิเสธก็ไม่เห็นจะต้องเรียกไปตั้งแต่แรกเลยนี่นะเฮ้ยทำไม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 มันแย่อย่างนี้โดเรมอน
ฮะฮะ
เอาสตูดิโอแอนิเมชันออกมา
อะไรทำไมเล่าไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ยเลยนะโอ้ยนี่อย่าบอกนะว่าเป็นเพราะว่าจะทำหนังแอนิเมชันจะได้เอาไปสู้กับไซเดโอได้
อืม
เอ้แต่ว่านายนะนะรู้หรือเปล่าว่าการทำอนิเมะอะไรเนี่ยนะทำยังไงมันที่จะเคลื่อนไหวได้
เออเรื่องนั้นน่ะคือว่า คิดว่าไม่น่าจะรู้อะนะก่อนอื่นก็ต้องวาดรูปออกมาแบบนี้ แล้วก็ เนี่ยเอาอันเนี้ยไปทำให้มันเคลื่อนไหวอยู่หน้ากล้องใช่เปล่าล่ะ
เฉยไม่รู้เรื่องเลยจริงๆนะ นี่เอางี้เฮ้ย กล้องฉายภาพนกกางเขนน้อย
อะอะไรนะฮะ
ถึงจะเรียกว่าแอนิเมชันแต่ก็ใช่ว่าจะเป็นการเอาภาพมาเคลื่อนไหวเสมอไปนะอย่างเช่นลองถ่ายรูปเก้าอี้หนึ่งฉากดูจึ๊กเอานะลองดูนะอ่ะอ่ะขยับเก้าอี้นิดนึงดิเอาเอาให้ดีๆหน่อย
อืมอืม เอาขยับ
นั่นละนั่น
แบบนี้เหรอ
อ่ะโอเคถ่ายไว้หนึ่งฉากจึ๊ก อ่ะขยับอีกนิดนึงอ่ะอ่ะถ่ายไว้จึ๊ก อะไรแล้วขยับซ้ำไปซ้ำมาที่ลองทำ
ทำอะไรเนี่ยไม่เห็นเข้าใจเลย
จึ๊กจึ๊ก ถ่ายเอาไว้ถ่ายไว้เป็นช็อตๆเลยเห็นไหมเอาละขยับที่ขยับที่ขยับ
นี่เมื่อไหร่จะหยุดถ่ายล่ะ
เอาแล้วนะลองฉายดูเถอะนะเอาไหมลองดูเออคือเอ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 ออ่ะเอาละฉายที่ตรงนี้ละเอา ดูนะดูนะ
อืม
น่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมกระดึกกระดึกแล้วเห็นไหมอ่าดูสิเก้าอี้ที่เราจัดทำให้หมุนไปมาเมื่อกี้ตอนนี้มันเคลื่อนไหวเองได้แล้วเห็นไหม
สุดยอดจริงด้วย เก้าอี้เคลื่อนที่ไปมาในห้องด้วยล่ะ
ฮ่า
อะเออแต่ว่าถ้าจะทำแอนิเมชันก็ต้องใช้ภาพวาดทำไงดีอะ
ก็ต้องวาดรูปที่ต่างกันเล็กน้อยขึ้นมาหลายๆใบอะสิ้
โอ ยยุ่งยากมากขนาดนั้นเลยเหรอ
อ๋อใช่ใช่ใช่อะที่มันยากอะดิ
จริงเหรอ
อืมอืมอืมจอมอนิเตอร์ถ้ากังวลแล้วก็ลองดูพวกที่บ้านไซเดโอดูกันเถอะ
อะไรนะ ซันเนโอสตูดิโอ
เราจะค่อยๆวาดรูปที่ต่างกันอย่างนี้นะ
เออ
นี่อะไรเงี้ยแล้วก็มาซ้อนกันแล้วก็เปิดเร็วๆเป็นไงเห็นไหมว่ามันเคลื่อนไหวแล้วนะนี่ปรึ๊ดอย่างนี้เห็นไหมเห็นปรึ๊ดนี่เห็นไหม
โอ้โห
ยอดไปเลยเห็นไหมเคลื่อนไหว
เยี่ยม
โอ้จริง
แล้ว
ไปเลย
ด้วยอ่ะ
ในอดเยี่ยมมากๆเลยนะจ๊ะเนี่ย
ไม่หรอกไม่หรอกไม่ถึงขั้นนั้นหรอกจ้ะ
วาด ไม่ว่าจะกี่ใบก็จะวาด
เออใช่มันต้องอย่างนี้ที่ แผ่นเรืองแสง
นี่มันเครื่องมืออะไรอ่ะ
เอารูปที่ว่าเมื่อกี้นะมาวางบนแผ่นเรืองแสงนี่ดู พอวาดรูปได้หนึ่งใบแล้วก็เอาใบใหม่มาวางข้างบนแล้วก็ค่อยๆวาดรูปที่แตกต่างจากรูปใบล่างทีละเล็กทีละน้อยนะ
อ๋อเข้าใจละ
นี่วาดแล้วเหรอเนี่ย
อืม
โอ้นี่ขนาดวาดแล้วนี่เนี่ย
อืมเป็นไงอืมประมาณนี้ใช่ไหม
เจ๋ย โอ้โหรู้สึกว่ามัน มันจะไม่ค่อยใช้ได้เท่าไหร่แล้วนะ
อืมมันก็ยังไม่ชินนี่นะแต่ว่าแบบเนี้ยมันจะต้องวาดสักกี่ใบถึงจะพอ
อ่ะก็ถ้าเป็นแอนิเมชันยาวสิบนาทีต้องใช้สองพันใบอะดิ
สองพันใบ
อ๋อ
อย่างนั้นหนึ่งใบก็ใช้เวลาวาดสามสิบนาที โอ้โห
สองพันใบก็พันชั่วโมงทีนะ วาดต่อเนื่องวันละสิบชั่วโมงก็ใช้เวลาทั้งหมดหนึ่งร้อยวัน
หนึ่งร้อยวัน
อืมก็ช่วยไม่ได้อะนะเจย
ย่า ฮะ
เออไม่ไหวแฮะ เอาเอานี่เอานี่ Animaker ถ้าใช้เครื่องมือนี้แล้วจะช่วยให้สร้างแอนิเมชันได้ง่ายๆเลย
โอ้โห นั่นเร็วๆเลย เอาเอาเอาทำไงทำไง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้หยุดที่จะเอาฉันไปเป็นพระเอกการ์ตูนเลยนะอย่าคิดนะ
เอา อะไรกันเล่าฉันก็ไม่ได้อยากจะใช้หรอกนะแต่มันคิดอย่างอื่นไม่ออกเลยตอนเนี้ย
เวลาแบบนี้นะนี่ถ้ากดปุ่มตัวละครแล้วเราก็จะช่วยสร้างขึ้นมาให้เลย
ถ้าไม่ใส่ทิวทัศน์เข้าไปก็ไม่รู้ว่าจะต้องสร้างตัวละครยังไงขึ้นมาแน่
อ๋อนั่นมันต้องทำแต่แรกนี่นะอยากทำเรื่องแบบไหนล่ะบอกมา
เอาแบบแฟนตาซีเอาแบบที่ว่าฉันเป็นพระเอกแล้วก็ใช้เวทมนต์เป็นบทเด่นๆเลยอะ
อืมอืมอืม อยากทำเรื่องแบบไหนล่ะบอกมา
เอาแบบแฟนตาซีเอาแบบที่ว่าฉันเป็นพระเอกแล้วก็ใช้เวทมนต์เป็นบทเด่นๆเลยอะ
อืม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 อ่ะช่วยสร้างเรื่องแบบนี้หน่อยนะครับ ตุ๊ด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 อ่าดูสิทิวทัศน์ออกมาแล้วอ่าอะไรอะไรการผจญภัยครั้งใหญ่ของเมจิเคิลโนบิตะ
ฮะ ไหนไหนไหนดูหน่อยดูหน่อย โอ้เยี่ยมมากเลยยอดเลยอ่ะสนุกจังอ่ะนะดี
ฮะ เห็นไหมนี่มีตัวละครออกมาด้วยออกมากันใหญ่เลยองค์ประกอบภาพก็เรียบร้อยทุกอย่างครบถ้วน
ว้าวฉันเท่จังเลยอ่ะ
นั่นน่ะใกล้จะเป็นแอนิเมชันเรื่องยาวแล้วนะเอาละเริ่มสร้างการผจญภัยครั้งใหญ่ของ Magical โนบิตะกันเอาเป็นแบบดิจิตอลหรือ cel ล่ะ
อ่ะมันต่างยังไงกันเหรอ
ฮะ ถ้าเป็นดิจิตอลนะทุกอย่างจะถูกทำในคอมพิวเตอร์ถ้า cel ทุกอย่างก็จะไม่สามารถทำได้
เซล
เอาละเอาละ แผ่นเซลล์ที่ถูกระบายสีจากหน้าจอต้นแบบแล้วก็จะวาดภาพทิวทัศน์ให้พร้อมกันเลยด้วยกันนะ อ่านี่ไงเห็นไหมได้ทิวทัศน์ออกมาแล้ว
ดูเป็นโลกมหัศจรรย์จังเลย
อ่าคราวนี้ก็ได้จอเซลล์ออกมาแล้วเอามาซ้อนกันเลยนะ ค่อยๆถ่ายทีละแผ่นเลยนะ
โอ้โหมันลำบากจังอะ
ก็ใช่อะสิงั้นเรื่องการถ่ายภาพก็ใช้นี่เลย ตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ดถ่ายไปถ่ายไป มันยากเห็นไหมทำการ์ตูนเรื่องนึงอะ
โอ้เป็นเครื่องมือที่ดีจังเลยอะเนอะ
ออกไปเดินเล่นกันสักพักหนึ่งนะเดี๋ยวกลับมาจะได้ฟรีที่ทำไปเมื่อกี้นี้เรียบร้อยเลย
นี่แล้วเสียงทำไงอะ
ทั้งเสียงผ้าแล้วก็ทำเพลงเครื่องก็ทำให้หมดเลยไม่ว่าจะเป็นเสียงคนประเภทไหนก็มาผสมกันได้หมดนะ
ถ้าเอาเสียงคนที่คนรู้จักก็ดีเนาะเอออย่างเช่นคนที่กำลังดังมากอย่างโอฮาระเมกุมิ
อย่างมิสุตะวาซาบิที่ถูกขนานนามว่าเสียงที่ดีที่สุดในยุคนี้เลย
เออใช่
ก็มีเหมือนกันนะ
โอ้ย เออง่วงไม่ไหวแล้ว
อ้าวตื่นตื่นตื่นอีกนิดเดียวทุกคนพยายามเข้านะคะเร็วๆสิคะ
โอ้ ย
อ้าวหลับอีกแล้ว
แต่ว่านะการได้ไปเดินเล่นก็ทำให้หนังออกมาได้ดีด้วยนะ
แอนิเมะนี่สนุกเนาะ
อะไรใครว่าสนุกโถเครียด
อะไรล่ะเนี่ยทั้งๆที่บอกแล้วว่านี่เป็นพระเอกนะ
หนวกหูนะแบบนี้เท่กว่าอีกนะบอกให้
ทำไมใจแอนกลับวาดให้เป็นแบบนี้ได้ล่ะ
เฮ้ย
ฉันชอบมันฉันแบบนี้มีอะไรป่ะที่อยากเป็นพระเอกต้องเป็นฉัน
เอ๊ะมันเท่ตรงไหนไม่ทราบโอ๊ย
มันเท่สินี่ไงถ้าเอาแบบฉันเป็นพระเอกแล้วมีปัญหาตรงไหนแกว่ามาสิ
โอ๊ย
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวทั้งสองคนใจเย็นๆหน่อยนะ
นี่ทุกคน
ฮะ
อุ้ยมีใครมาน่ะ
นะ
เฮ้ย
เอ๊ะ
อ๋อ
โนบิตะบอกว่าทำแอนิเมชันเสร็จแล้วเหรอ
อ่ะก็ใช่อะสิ
อืม
ยังไงก็วาดมาแล้วนี่เนอะ
คิดว่าต้องเป็นเรื่องที่สุดยอดมากเลยนะเนี่ย
โนบิตะที่ว่ามาน่าจริงหรือเปล่าอะจ๊ะ
<laughs> ก็อยากให้ทุกคนมาดูมากกว่านะ ไม่อยากคุย
ถ้าอย่างนั้นก็เริ่มกันเลยนะเริ่มใช้กันเลย
อืม
จึ๊บอ่ะ
โอ้
โอ้
แมจิคอลโนบิตะมาแล้ว <laughs> ไม่ยอมแพ้หรอกนะ นี่
โอ้โหเป็นการสร้างที่ยอดเยี่ยมมากเลย
โอ้
ยอด
โอ้ยยอดไปเลยจริงๆด้วย
ที่ทุกคนรอคอยก็คือต่อจากนี้ เขาเรียก แม้จะเข้าโนปีโนปี
ดีมากเลยทำได้ด้วยอ่ะ
ดูสิ
ฮะ
ว้าวเยี่ยมมากเลย
ช็อกโคไนเซอร์
ฮะ ฮะ
เออ
ฮะ นี่นะ
โอ้
โห
อะไรกันเนี่ย
โอ้โห
โอ้คุณภาพครับ
โอ้ย
ยอดจริงเลย
จอ
สุดยอดไม่จะเข้าโนบิตะต่อสู้โดยใช้เวทมนต์โนบิตะ
เท่จริงๆเลยนะ
ทำแอนิเมชันได้ดีมากเลย ดูแล้วประทับใจจริงๆนะงานนี้สุดยอดเลยอ่ะ
ใช่ใช่ประทับใจมากๆเลยอะจ้ะ
ก็นะฉันเองก็ลำบากเหมือนกันเป็นไงบ้างถ้าเทียบกับแอนิเมะของนายอะฮะของฉันเป็นไง
เออเชอก็เจ็บปวดที่ต้องพูดหรอกนะแต่ว่าเป็นแอนิเมชันที่เยี่ยมมากจริงๆอ่ะยอมแพ้
ฮะ ขอบใจขอบใจขอบใจมากๆเลยนะทุกๆคน
เออเออเฮ้ย
เอ๊ะเอ๊ะ
<laughs> ขอบคุณขอบคุณขอบคุณมากๆ
แล้วโนบิตะทำอะไรอ่ะ
อ่า
ฉันอยากจะรู้นะแกทำอะไร
อ่า
เออใช่เครดิตท้ายอะไม่เห็นมีชื่อโนบิตะเลย
ฉันน่ะ อ่าคือว่าเอ๊ะ อ่า
ไม่มีชื่อ
ฮะ
<laughs> ก็ไม่ได้ทำอ่ะ
แกเลย
นั่นน่ะ